อันนี้คือส้มยูสุครับผม เริ่มเหลืองแล้วครับ ไม่หนาวก็เหลือง อันนี้เพิ่งจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวจะเหลืองทั้งผลเหลืองเอี้ยยิ่งกว่านี้อีก นี่คือส้มยูสุ ครับ จะต่างจากส้มเขียวหวานนะ ส้มเขียวหวานไม่หนาวนี่จะไม่ค่อยเหลืองนะครับ อันนี้คือส้มยูสุเริ่มเหลืองแล้ว <coughs> แล้วก็มีติดผลเล็กๆอีกแล้วยูสุ หลายผลอยู่ครับ ติดเพิ่มเติม ดีขยันตัดกิ่งไปเสียบ ออกดอกซะเลย นี่ส้มเอฮิเมะ อุ้ย เอฮิเมะ เริ่มนิ่มแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยเหลือง ถ้าต้นไม่สมบูรณ์เนี่ย รูปทรงบางทีแปลกประหลาดเหมือนกัน ไม่ค่อยสมบูรณ์นี่ลูกจะแปลกประหลาดของแต่ลูกใหญ่ หนัก คุ้มคุ้มส้มเอฮิเมะ ออกลูกง่ายติดผลไว น่าสนใจมากส้มเอฮิเมะ